อุ๊ย นี่ ลุงทำอะไรของลุงเนี่ย เสื้อผ้าฉันเปียกไปหมดแล้วแกเห็นไหม
เออก็ ขอโทษครับผมไม่เห็นว่าคุณมาอยู่ข้างหลังนี่ครับ
นี่แกไม่ต้องมาขอโทษนะฉันไม่ยกโทษให้
เออพี่ขอบคุณมากนะที่เข้าร้านให้อ่ะ
ไม่เป็นไร
เออโยก เดี๋ยวเธอทำงานที่นี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าทำได้แล้วอ่ะค่อยย้ายไปที่ในเมือง
ได้จ้ะพี่ ฉันจะตั้งใจทำงานเลยค่ะพี่
ดีแล้ว โยกพี่มีธุระเดี๋ยวพี่ทำธุระก่อนนะเดี๋ยวเย็นๆพี่กลับมา
ได้ค่ะพี่ไว้วางใจฉันได้เลยนะคะพี่
ดีแล้วจ้ะงั้นพี่ไปก่อนนะ เอ้า ตรงนี้ทำไมพี่ยังไม่ไปอีกอ่ะ
ก็รอให้มึงเอากูลงนี่ไง
เอาเหรอเอาโทษทีมา
เออ โอ้ย
เอ้ย เฮ้ยแค่นี้นะฉันไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ค่าขนมกูอะ
นี่แก ทำไมมาส่งน้ำแข็งช้าจังมัวจะทำอะไรอยู่ฉันสั่งไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ผมต้องขอโทษด้วยครับ คนงานผมไม่มีเนี่ย ผมต้องไปส่งหลายที่นะครับ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวนะ นี่ไม่รู้ล่ะวันนี้ฉันไม่จ่ายด้วยค่าน้ำแข็งอะแกเป็นคนมาส่งช้าแกก็ต้องรับผิดชอบ
แต่
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละถ้าแกพูดมากนะฉันจะฟ้องเจ้านายแก ไป ไปสิเกะกะหน้าร้าน
พี่มดเป็นไงบ้างวันนี้
แข็งมาแล้วครับ
อ้าว ลุง
ครับ
เออลุง เห็นบอกว่า ลุงอ่ะจะไปเดินเรื่องเรียนให้กับลูกอ่ะแล้วไปถึงไหนแล้วลุงเสร็จยัง
ครับ
เออลุงช่วงเนี้ยลุงอ่ะเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะทั้งขับรถขนน้ำแข็งต้องทำคนเดียวหมดเลยอ่ะ
มันไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องแค่นี้แต่ผมต้องขอบคุณคุณใหม่มากนะครับที่ช่วยจัดการเรื่องค่าเทอมลูกให้ผมอะ
โอ๊ยไม่เป็นไรจ้ะลุง เออลุง เดี๋ยวลุงอ่ะ ช่วยไปส่งที่ร้านค้าที่ซอย3ให้หนูต่อด้วยนะ
อ๋อได้ครับแล้วคุณใหม่ได้คนงานแล้วเหรอครับ
ก็ ญาติห่างๆนี่แหละจ้ะลุง
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนละกัน
จ้าขับรถดีๆลุง
ครับ
พี่มด เดี๋ยวพี่มดดูแลให้หนูหน่อยนะ จ้ะ เดี๋ยวถ้าญาติหนูชินกับงานทางนู้นอ่ะ เดี๋ยวเขาอ่ะ จะมาแทนพี่มดตรงนี้เอง ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวหนูรีบมา จ้ะ
วันนี้500
เจ๊ซื้อกล้วยหน่อย
เอา ไปฟรีเถอะเน่าแล้ว
โอ้อะไรวะ
เอาไปกินเอาไปกินไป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 ได้ละ
โอ้ใจดีเว้ยโอ้ใจดีเฮ้ยวันนี้ได้กล้วยฟรีเฮ้ย
เมื่อวานขายได้500 1 2 3เป็น800แล้วนี่ก็ค่าน้ำแข็งเมื่อวานไม่ต้องจ่าย สะใจวะ
แข็งมาแล้วครับ
เอาลงแล้วคนเมื่อวานไปไหนอะ อ๋อสงสัยคงโดนไล่ออกไปแล้วสินะสะใจวะ อุ๊ย นี่ ลุงทำอะไรของลุงเนี่ย เสื้อผ้าฉันเปียกไปหมดแล้วแกเห็นไหม
เออก็ ขอโทษครับผมไม่เห็นว่าคุณมาอยู่ข้างหลังนี่ครับ
นี่ แกไม่ต้องมาขอโทษนะฉันไม่ยกโทษให้เดี๋ยวฉันจะโทรฟ้องเจ้านายแก
อย่านะครับ คือเจ้านายผมเขาเพิ่งจะช่วยค่าเทอมลูกผมมาเองผมไม่อยากให้เขาลำบากใจครับ
ไม่รู้แหละงั้นวันนี้ฉันก็ไม่จ่ายค่าน้ำแข็งแกจ่ายเองแล้วกัน
ไม่ได้นะครับค่าแรงผมอะวันละ300เองถ้าเกิดคุณหักไปอีก100นึงเนี่ย ผมแย่แน่ๆเลยครับ
ไม่รู้สิฉันไม่ได้เป็นความสับเพ่าของแกเอง ไปละเกะกะหน้าร้านไปสิ ไป เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ วันนี้ได้อีก100แล้ว ได้ตังค์กินขนมอีกแล้วว่ะ
เจ๊หมวย เอาไอ้อะไรง่วนเชียนอ่ะ
อ๋อซีอิ๊ว
สองขวดเลยซีอิ๊ว
โอเค อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
หุย80แบงค์ร้อยไม่มีทอนอ่ะ
เอ้า
เอานี่ไปด้วยห่อนึง
แล้วถุงอ่ะ
ลืมอ่ะใส่
แหมนึกว่าไม่ให้ใส่ถุงแหม
รักโลกไง
จริงไหม
รักโลกบ้าง
จริงไหม
ไป
จะดุพี่
อะไร พี่ใหม่สวัสดีค่ะ แล้วทำไมพี่มากับไอ้คนส่งน้ำแข็งเนี่ยคะ
จะบ้าเหรอหยกเนี่ยพี่โด่งแฟนพี่
ฮะ ไอ้คนส่งน้ำแข็งนี่เป็นแฟนพี่เหรอคะ
ใช่
เอ้า ใครโทรมา จ้าพี่
ไม่อยู่ร้านไหมนะ พอดีเด็กส่งน้ำแข็งลาน่ะ ลุงพัดก็ไม่อยู่ งั้นเดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะ แต่ส่งช้าหน่อยนะ
พี่ฉันไม่อยู่ร้านเลยอ่ะพี่เข้าไปส่งเลยนะตอนเนี้ย พอดีฉันเพิ่งรับเด็กเข้ามาใหม่อ่ะพี่
โอเคได้จ้ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันรีบกลับพี่ขอบคุณนะ จ้ะ อ๋อ ฉันก็ลืมบอกเธอไปว่านอกจากธุรกิจร้านค้าร้านกาแฟแล้วอ่ะ ฉันยังมีธุรกิจโรงน้ำแข็งอีกด้วย แล้วถ้าวันนั้นนะหยก ฉันไม่ให้พี่โด่งมาส่งน้ำแข็งแทนเด็ก ฉันก็คงไม่รู้จักนิสัยเธอในวันเนี้ย
ถึงเธอจะเป็นญาติของใหม่นะ ทางเราก็รับเธอร่วมงานไม่ได้หรอก เพราะว่าค่าน้ำแข็งเธอยังโกงเลย
หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ยกโทษให้หนูด้วยนะคะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ คนเราถ้าจะประกอบอาชีพที่สุจริตอ่ะไม่คดโกงใคร เราก็สามารถไปทำอาชีพของตัวเองได้
หยกเรื่องวันเนี้ย ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอนะ แต่เธอห้ามทำแบบนี้กับใครอีกเข้าใจไหมหยก
เข้าใจแล้วค่ะ หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ
ทำงานต่อได้ละ ไปพี่ กลับบ้าน